สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวหลังจากที่ แปลงของคุณเต่านะครับ ได้วางระบบน้ำใหม่นะฮะ ตอนนี้เป็นการรันปั๊มวันแรกนะฮะเปิดใช้งานปั๊มน้ำวันแรก นะฮะปั๊มของวิธีนะครับ นี่นะฮะวิ่งเข้าปั๊มนะครับ เพิ่งเดินมาจาก สระน้ำนะฮะ อันนี้ต่อเทปแบบง่ายๆก่อนนะฮะยังไม่ได้เก็บงานนะครับ จ้ำแบบจ้ำสดไว้ก่อน แล้วก็ลงแปลงนี่นะฮะ เป็นหัวสปริงเกิล เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ตอนนี้เพิ่งรัน
โอ้เปิดให้หมดไปเลย
เพิ่งเปิดปั๊มประมาณสัก
เปิดได้หมดเลย
ตายเลย
เปิดได้หมดเลย
10 นาทียังไม่ถึง10 นาทีประมาณ
อุ้ยแรงนะเนี่ย
ครึ่งชั่วโมง
เปิดนี้เปิดได้หมดเลย
หมายแล้วฮะ
นะ
เปิดนี้เปิดได้หมดเลย
โอ้หมดเลยอ่ะ
ใช่เปิดนี้เปิดได้หมดเลย
โห
โอ้หมดเลยอ่ะ
น้ำแรงมาก
เป็นไง
<laughs> โอ้สุดยอด
นะ
นี่ครับคนเดินครับ
โอ้ย นี่เปิดได้หมดเลยใช่ไหม
เปิดได้หมดเลยเปิดได้หมดเลยตัวนี้
คนเดียวเลยฮะต่อคนเดียว
โอ้ย
โอ้
ขนลุกเลยว่ะ เฮ้ยไม่เคยเจอ
เปิดได้หมดเลยนี่ตัวนี้เปิดได้หมดเลย
นี่ครับดูความแรงฮะดูความแรงนะฮะแต่ละแปลง
โอ้มันเลยขนาดไหนดูนี่
โอ้โห
เพิ่มจุดนี้ต้องส่งลงหรือเปล่าไม่รู้นะ
โอ้เปิดเพิ่มหมดเลยนะครับเนี่ย
โอ้น้ำไหลมากเลย
โอ้
โอ้
จะได้
นี่ครับ วาล์วเฉพาะมี ที่หัวแปลงนะครับ น้ำแรงมาก นี่เหลืออีก2แปลงท้ายนี่ยังไม่เปิดครับ เปิดแล้วมาแล้วครับ อันนี้แปลงบนเนี่ยนี่จะติดจะเป็นที่สูงหน่อย สิ่งที่กังวลคือแปลงบนเนี่ยนะ โอ้โหน้ำแรงมาก เสียงสะบัดของน้ำ
อันนี้แปลงบนสุดครับอันนี้กำลังจะไปเปิด หัวร่องตรงนี้ร่อง
นี่ฮะ อันนี้คือจุดปลายของน้ำนะฮะคือจุดที่ห่างที่สุดจากตัวปั๊มนะฮะ ความแรงก็ยัง เดี๋ยวรอสุดท้ายเนี่ย มาแล้วครับ เริ่มสะบัดแล้วครับ เดี๋ยวรอน้ำดันขึ้นมาฮะ มาแล้วมาแล้ว ช่วงแรกๆมันจะนั่นหน่อยหนึ่ง
ใช่
มาแล้วเนี่ยมาแล้ว หัวนี้จะเป็นหัวปลาย
ลงไงลง ด่างลงมันด่าง
อ๋อลมมันดัน
ลงมันด่างใช่ลงมันคุณไม่อยู่ที่ท่อไง
ดันลมออกอยู่
อ๋อ
ฝั่งนู้นลงมันด่างอยู่
ไล่ลมออก
ใช่ไล่ลงออกก่อน
ไล่ลม
นี่ไล่ลงออกนี่ลงหมดปุ๊บเดี๋ยวก็มา
พอลมออกปุ๊บน้ำมันก็จะมาแล้ว
เออ
ใช่ครับ
อ๋อเมื่อกี้ที่มันฟึดๆนั่นคือเป็นลม
แต่มันลำ ลงใช่ใช่
โอ้นี่มายันนี่เลยเนี่ย
ไล่ลมออกมาก่อนพอลมออกแล้วน้ำมาแทนที่ก็มาแล้วฮะ
แรงกว่าประปาอีกนะเนี่ย
นี่เปิด
แรงกว่าประปาอีก
สองสามล้อไงนี่เปิดนี่ลงไปนี่ขึ้นตัวนี้มีรถมีไฟ
นี่ก็ได้สองร่องนะได้ไหมก็ได้อยู่นะ
พอได้อยู่สองล้อพูดถึงนะ บอกไว้ได้ว่าน้ำนี่จะไหลไหมนะนี่
เออ เออนี่มายันนี่นะเนี่ย
ใช่
อืม
ดีต้นไม้ก็มันเหลือต้นไม้หมดเลย
3 เมตรเลยนะเนี่ย
ใช่
ได้ไหม3 เมตร
3 เมตร30 เมตร3 3 เมตรกว่าเลยแหละ
โอ้
พูดถึงเปิดได้สองโลเลย
โห
นี่ สามล้อก็หมดแล้วสามล้อเปิดสามล้อหมดจบเลย
โอ้ต้องระบบนี้อ่ะคุณทอง
โอ้ สุดยอด
มันระบบนี่ไงน้ำก็ต้องมันอยู่ที่ วิท่อนู้นเดือดท่อด้วยนะ ท่อก็ต้องเดือดท่อให้ดูก่อนน้ำจะวิ่งยังไงยังไงใช่ป่ะ
อืม
เราส่งฝั่งนู้นน้ำใหม่ๆยังไง
อืม
เราส่งยังไงน้ำจะไหลทั้งคืนนี่นะ
อืม
ต้อง
อืม อืม
เนี่ยแบบน้ำ
พูดง่ายก็ต้องปิดด้วยนะ
ไม่มีวาล์วใหญ่เลยมีแต่วาล์วเล็กอย่างเดียว
ว่าอย่างไม่มีเลย
อืม
นี่เตะเบอร์ใช่ป่ะพี่ก็เปิดนี่เตะเบอร์ใช่ป่ะ
อืม
อ๋อนี่ จะเปลี่ยนใช่ป่ะไปเปิดฝั่งนู้นประมาณสัก8
อืม
โล
อืม
อืมอืม
ใช่ป่ะไปลองเตะเบอร์ก็มาปิดตรงนี้ก่อน ไปต้องเตะเบอร์ปุ๊บก็เอาปล่อยไว้เลย
อืม
อืม
ก็เสร็จปุ๊บก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมหรือไปลองพี่บอกก่อนไปลองให้เสร็จก่อนแล้วมาไปนี่ไปลองแล้วก็เสร็จปุ๊บไม่ต้องไปเลยว่าไม่ต้องยุ่งนะ
อืม อ๋อ
ว่าเอาปล่อยทิ้งเลยไปดับ ไฟนู่นเลยเอาดับมอเตอร์นู่นเลยจบไม่ต้องอะไร
เออ เออแล้วก็เปิดทิ้งไว้
แล้วมันน่าจะเปิดปุ๊บ เปิดทิ้งไว้นี่เลยเปิดมอเตอร์ก็ปล่อยลงมาแล้วก็มัน
อืม โอ้ยนี่ก็แป๊บเดียวนะเนี่ย
ได้ นี่จบปุ๊บใช่ป่ะจบก็มา
5 นาที
ปล่อยนี่
5 นาทีเองเนี่ย5 นาทีดันน้ำดันลม
นี่เต็มหมดแล้วนี่
หมดแปลงหมดแล้วเนี่ย
เต็มหมดแล้วเออ
นี่เต็มหมดแล้วนี่ไม่มีแล้วนี่
เออ
นี่แปลงนี้จบ15 นาทีจบแล้วเนี่ย
ไม่มีแล้วลงไปเปิดดูนู่นก่อน
เออ
เออ
ที่เราไปเปิดตรงนู้น
ไม่ถ้ารดน้ำให้15 นาที20 นาทีใช่ไหม ทอง
ประมาณน่าจะไม่อยู่ที่ดีก่อน
อ๋อ
ต้องไม้ก่อน
อืม
มาได้20
ถ้ามันชุ่มก็โอเค
โอ้ยนี่ครึ่งชั่วโมงสบายเลยนี่บนเตียครึ่งชั่วโมงเลย
โอ้ยนี่แป๊บเดียวเองให้น้ำ
อืม
โอ้โหแสบเมื่อก่อนนี้เดินเชื่อไหม
นี่ลง
รถข้าวโพดอ่ะ
ไม่มีแล้วลงหมด
เออ
เดินบนรถอ่ะเปิดทีสามร่องเนี่ยข้างบนเนี่ย
อืม
แล้วก็รอคิดดู
เออ
เมื่อก่อนนะ เดินมันโอ้โห กินเวลาเกือบครึ่งวันอะรดน้ำอะ
อืม โหนี่แป๊บเดียว
แป๊บเดียว โอ้โหดีแรงแรงมาก
โอ้แจ๋วเลย นี่ครับอีกแปลงหนึ่งนะครับ
โอ้โหพี่
แปลงด้านข้างนี่เริ่มเปิดวาล์วครับ อันนี้ไม่ได้ใช้วาล์วใหญ่เลยนะฮะเนี่ย วาล์วใหญ่จากท่อเมนไม่ใช้นะครับ ใช้วาล์วเล็ก จุดนี้จุดเดียวครับ วาล์วเล็กจุดนี้จุดเดียว นี่
มีถึงกันหมดเชื่อมโยงกันหมดท่อเมนนี่เชื่อมกันหมดเลย
ท่อเมนนี่เชื่อมกันหมดเลย
เชื่อมกันหมดเลย
อ๋อ
เนี่ยฝั่งนู้นฝั่งนี้เชื่อมกันหมดเลยไปหาแต่ตรงกลางนี่อีกล็อกหนึ่ง
อืม
แล้วก็ริมนู่นอีกล็อกหนึ่งเชื่อมหากัน จากเมนูใหญ่ปุ๊บแยกนู้นอันหนึ่ง
เออ
ประมาณนี้ก็แยกนี้อันหนึ่งมานี้แยกอันหนึ่ง โอ้ใช้ได้ ปิดหมดเลยนะ โอ้
อ๋อต้องสลับแปลงใช่ไหม
ใช่ถ้ารถอันนี้เสร็จก็ปุ๊บ เดินไปเปิดฝั่งนู้น
อ๋อสลับกัน
แล้วก็ปุ๊บ แล้วก็ไล่กัน แต่เราต้องเปิดสองข้างไง
เออ
เรื่องมันช้าสองข้างไง
เดี๋ยวให้คุณจีเขาไปปิดฝั่งนู้นนะฮะเดี๋ยวเรามารอดูฝั่งนี้
เฮ้ยคุณทอง ปิดนู้นก็ไม่ต้องปิดก็ได้นี่ เพราะว่ามันปิดล็อกนี้แล้วอ่ะ เนี่ยเพราะว่ามันปิดล็อกนี้แล้วอ่ะ อ๋อแต่ทางนู้นมันยังไปอยู่ใช่ไหม